มาดูราคาน้ำมันในไทยนะคะ ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลเนี่ยอยู่ในระดับที่บอกว่ากลางค่อนข้างต่ำนะคะ เพราะว่ามีมาตรการมาอุดหนุนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าราคาที่ต่างจากลาวถึงลิตรละ 10 กว่าบาท ก็ทำให้เกิดการลักลอบนำออกไปขายผ่านชายแดนค่ะ เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรหนองคายตรวจรถยนต์ส่วนบุคคลและรถบัสนำเที่ยวที่ผ่านเข้าออกบริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 หนองคายนครหลวงเวียงจันทร์นะคะ ป้องกันกองทัพมดลักลอบนำน้ำมันไปขาย เพราะว่าราคาขายปลีกน้ำมันในไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนั้นแตกต่างกันลิตรละ 10 กว่าบาทค่ะ น้ำมันดีเซลในไทยเฉลี่ยลิตรละ 33 บาท เพื่อนบ้าน 44 บาทนะคะ ส่วนน้ำมันเบนซิน 95 ในไทยเฉลี่ยลิตรละ 52 บาท เพื่อนบ้าน 61 บาทค่ะ
นายภาคินเทียบคำหัวหน้าฝ่ายบริการศุลกากรที่ 1 ส่วนบริการศุลกากรที่ 1 สำนักงานศุลกากรหนองคายบอกว่าหลังจากเปิดด่านมาเดือนเศษจับกุมผู้ลักลอบนำน้ำมัน 3 คดี ยึดน้ำมันทั้งเบนซินและดีเซลได้กว่า 600 ลิตรค่ะสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลที่มาจากลาวเติมน้ำมันเต็มถังได้แต่ไม่อนุญาตให้นำใส่แกลลอนติดรถกลับไปส่วนในฝั่งลาวบางปั๊มก็ยังจำกัดการเติมน้ำมันหรือหมดแล้วหมดเลยนะคะทำให้เห็นภาพบรรยากาศชาวลาวนำรถออกมาเติมน้ำมันเกิดขึ้นตลอดเวลาค่ะ
เรื่องนี้ทางกระทรวงพลังงานก็ทราบนะคะโฆษกกระทรวงพลังงานนายสมภพพัฒนาอริยางกูลบอกว่าก็พบกรณีที่ประเทศเพื่อนบ้านนำรถยนต์มาเติมน้ำมันในฝั่งไทย กระทรวงก็ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด แล้วก็ประสานขอความร่วมมือกรมศุลกากรที่จะตรวจสอบนะคะ เพราะถ้าเทียบราคาน้ำมันของไทยกับกลุ่มเพื่อนบ้านในอาเซียนจะพบว่าน้ำมันของไทยอยู่ในราคาระดับปานกลางค่อนข้างต่ำก็จะมีเพียงแค่มาเลเซียกับบรูไนที่สามารถขายได้ถูกกว่าไทย เพราะว่าเขาผลิตน้ำมันได้เองนะคะ และตลอดเวลาที่ตรึงราคาน้ำมันดีเซลตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วมาจนถึง 29 พฤษภาคมปีนี้ ใช้เงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอุดหนุนไปแล้วกว่า 40,000 ล้านบาท และปริมาณน้ำมันสำรองในประเทศตอนนี้มีประมาณ 60 วันนะคะ ถือว่ามั่นคงรองรับสถานการณ์ได้ค่ะ